คุณผู้ชมคะมาติดตามความคืบหน้ากรณีคดีความการฟอกเงินนะคะ หรือว่าการปล่อยให้กู้เงินนะคะ จากธนาคารกรุงไทย ทีนี้เนี่ย เรื่องราวนี้มันไปเกี่ยวโยงนะคะ กับคุณโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรแล้วก็ล่าสุดมีความคืบหน้ามาฝากกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ในวันนี้นะคะจากกรณีที่อัยการสูงสุดมีคำสั่งชี้ขาดไม่อุทธรณ์คดีที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษ 4 นะคะ เป็นโจทยื่นฟ้องนายพานทองแท้ชินวัตรหรือว่าคุณโอ๊คนะคะ ลูกของอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะคะ ในคดีฟอกเงินการปล่อยกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนจำนวน 10 ล้านบาท ซึ่งศาลชั้นต้นในพิพากษายกฟ้องทำให้คดีนี้ยุติลงนะคะ ทางด้านของนายประยุทธ์เพชรคุณนะคะ รองโฆษกอัยการสูงสุดเปิดเผยว่าคดีนี้เนี่ยนะคะศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องไปเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2562 แล้วก็อัยการสำนักงานคดีพิเศษ 4 ซึ่งเป็นโจทก์คดีนี้ก็เห็นควรไม่อุทธรณ์คดี แล้วก็ส่งความเห็นพร้อมกับสำนวนคดีทั้งหมดไปยังอัยการสำนักงานคดีศาลสูง ซึ่งอัยการสำนักงานคดีศาลสูงมีความเห็นพ้องด้วย จึงส่งเรื่องต่อไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI แต่ว่า DSI มีความเห็นแย้งทำให้ต้องส่งให้สำนักงานชี้ขาดความเห็นแย้งพิจารณา และส่งให้อัยการสูงสุดเป็นผู้ชี้ขาด ซึ่งขณะนั้นมีรองอัยการสูงสุดปฏิบัติราชการแทนอัยการสูงสุดเป็นผู้พิจารณา ซึ่งตามพยานหลักฐานและข้อกฎหมาย มีความเห็นพ้องกับผู้พิพากษาอัยการสำนักงานคดีพิเศษ และอัยการศาลสูงไม่อุทธรณ์ทำให้คดีถึงที่สุดค่ะ โดยยืนยันว่าอัยการสูงสุดพิจารณาตามพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงในสำนวนคดี ที่ผู้พิพากษาชั้นต้นเคยพิจารณา และตัดสินยกฟ้องไปแล้ว ไม่มีการแทรกแซงใดๆทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง และจะไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานอัยการกับ DSI แน่นอน เพราะว่ากฎหมายให้อำนาจแยกกันแต่ละหน่วย และเป็นการปฏิบัติตามขั้นตอนปกติ อย่างไรก็ตามอัยการสูงสุดมีคำสั่งให้อัยการที่ดูแลคดีจัดทำรายงานในรายละเอียดว่าอัยการมีความเห็นไม่อุทธรณ์เพราะประเด็นใดบ้าง เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันและชี้แจงต่อสังคมอีกครั้งหนึ่งหลังจากนี้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกัน เพราะฉะนั้นหมายความว่าเรื่องนี้ทำให้คดีนี้นะคะของคุณโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรลูกชายของคุณทักษิณชินวัตรนะคะ ก็เรียกว่าคดีสิ้นสุดแล้วก็ยุติลงแล้วสำหรับกรณีของการฟอกเงิน การปล่อยกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนจำนวน 10 ล้านบาท เรื่องนี้จบแล้วแต่ในเรื่องของที่ว่าสาเหตุว่าทำไมนะคะ ในเรื่องของการที่ไม่มีการอุทธรณ์ต่อเพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวจะต้องรอฟังเหตุผลนะคะ หรือว่าประเด็นต่างๆนะคะ จาก เรื่องราวของการออกมาชี้แจงเกี่ยวกับคดีนี้ก็แล้วกันค่ะ ช่วงหน้าจะมีข่าวอะไรมาฝากกันติดตามได้ที่จาม Breaking News ค่ะ ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ